ธุรกิจองค์กรรู้เกมก่อนลงสนามเท่ากับโอกาสชนะระยะยาวนะคะ วันนี้ใครทำธุรกิจแล้วเจอปัญหา basic แบบนี้อยู่บ้างคะ 1. เรื่องคน 2. การวางแผนธุรกิจระยะยาว การชนะตลาดแบบ long term ถ้าคุณเจอปัญหา 2 เรื่องนี้เดี๋ยวหยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ท้ายคลิปค่ะจะมีแจก framework เพื่อเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับธุรกิจคุณด้วยค่ะ เนื่องจากในยุคนี้นะคะจะเป็นยุคของข้อมูล การใช้ AI การนำข้อมูลมา adapt การดู Data ต่างๆ แปลว่าคนในองค์กรนะคะจะต้องมีการ communicate กันที่ค่อนข้างชัดและต่อเนื่อง และเข้าใจเพื่อให้องค์กรไปในทิศทางเดียวกันให้ได้พอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทางทีมอะค่ะต้องรีบ action เลยเพื่อเข้าไปดู process การทำงานต่างๆ วันนี้ค่ะทุกทีมของเราที่อยู่ในองค์กรค่ะมีเป้าหมายที่ดีเป้าหมายที่จะขยายไปเหมือนกัน แต่ถ้าวิธีการ process ทำงานต่างกันแล้ว แล้วก็อันนี้องค์กรเกิดปัญหาแน่นอนค่ะ อันนี้ข้อที่1นะคะคือ 60% ค่ะของทุกองค์กรที่เจอก็คือเรื่องคน ในส่วนที่2ค่ะ หลายๆธุรกิจที่เข้ามาให้เราช่วย consult หรือช่วย support แก้ปัญหาต่างๆให้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือติดกับดักการทำโฆษณาแบบเดิม ทำสื่อแล้วยิงโฆษณาเลย ธุรกิจเจ๊งมาหลายรายแล้วค่ะ หรือไม่ยอดขายก็ได้แค่ช่วงเดียว ไม่สามารถทำเงินหรือสามารถขยายธุรกิจได้ในอัตราการเติบโตระยะยาวนะคะเราจะต้องมาแก้ไขปัญหา pain point ในการดึงข้อมูลมาจาก AI แล้ว summary ตามเทรนด์ summary ตามพฤติกรรมผู้บริโภค กับ summary ตามกลยุทธ์ที่บริษัทต้องการจะ growth หรือต้องการจะเติบโต เดี๋ยววันนี้จะค่อยๆมาแก้ปัญหาทีละเรื่องนะคะ การที่มี AI การที่มีข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือ แต่คุณไม่สามารถนำมาใช้และนำมาต่อยอดได้จริง เท่ากับข้อมูลหรือ asset ที่คุณมีอะค่ะ ไม่ได้มีความหมายเลยคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยลงกันแก้ปัญหาลึกๆทีละขั้นตอนทีละเรื่องทีละอย่าง และขั้นตอนสุดท้ายของท้ายคลิปนะคะ วันนี้ทางทีม BS นะคะ Business Mastermind Group นะคะ จะมี framework ที่คอยให้ทุกคนทุกธุรกิจนะคะนำไปปรับและนำไป adapt ใช้ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับธุรกิจของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะเราใช้ framework ของ Harvard Business School นะคะ ซึ่งเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ในการดูแลและต่อยอดธุรกิจสเกลให้ลูกค้านะคะ ปัญหาที่เรากล่าวมาเนี่ยค่ะส่วนมากจะเป็นปัญหาคลาสสิกขององค์กรเลย วันนี้นะคะ เราต้องไม่ใช่แค่ทำสื่อยิงโฆษณาหรือมีคนในทีมเยอะๆแล้ว วันนี้เราจะต้องมีทีมเฉพาะคนที่จำเป็นนะคะ และคนไปในทิศทางเดียวกับเรา และที่สำคัญเราต้องวางแผน long term เพื่อให้ธุรกิจเราชนะตลาดในระยะยาวด้วยค่ะ ปัญหาที่เราเจอมาค่ะมีทั้งองค์กรเล็กและองค์กรใหญ่ ข้อดีขององค์กรใหญ่เลยก็คือจะมีตำแหน่ง HR นะคะ คือคอยดูแล Management Team การจัดการ process คนในทีม ถ้ามีปัญหา CEO จะรู้ตัวได้เร็วถูกไหมคะ ว่าคนในส่วนไหนมีปัญหาแผนกไหนมีปัญหา CEO หรือทีม Management หรือ Manager ต่างๆนะคะก็จะเข้ามา action ได้ทันที เพื่อไม่ให้ปัญหาบานปลายนะคะ ถ้าองค์กรใหญ่ไม่รีบแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ เรื่องใหญ่แน่ๆ แต่วันนี้ค่ะสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นองค์กรเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ SME มากกว่านะคะ ถ้าคนมีน้อยแล้ว process มันยังมีปัญหา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ในการสเกลอะค่ะ คุณจะมีโอกาสได้ช้ามาก โอกาสการเติบโตก็จะช้ามากเช่นเดียวกันค่ะ เพราะคุณจะเอาเวลาไป recruit คนเข้ามาอย่างเดียว เสียเวลาสอนคนอย่างเดียว วันนี้เรามาวางระบบคนให้ชัดเจนดีกว่านะคะภายใน Leadership ค่ะสำคัญมากทุกโปรเจกต์อะค่ะทุกองค์กรไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะต้องมีหัวหน้าโปรเจกต์อยู่แล้วใช่ไหมคะหรือทีม Management ทีม Manager นะคะจะต้องมีอยู่แล้วเข้าไป manage เข้าไปวางระบบให้เขาดีๆลองเข้าไปดูซิว่าเขา manage ทีมยังไงหรือทีมให้ความเคารพและความไว้ใจเชื่อถือเขาได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ตัว CEO เองตัว Manager เองทีมระดับไหนก็ช่างอะค่ะเราต้องดูแล้วว่าวันนี้ในตัวเราอะค่ะสร้าง trust ให้ทีมได้ไหม ถ้าวันนี้บริษัทไม่สามารถสร้าง trust ให้ทีมได้อะค่ะ เรื่องใหญ่แน่นอน ไม่ว่าคุณจะมีโปรเจกต์ดีแค่ไหน ทีมตัวเล็กตัวน้อยยังไงก็ไม่เชื่อถือคุณ เขาจะทำงานแค่หน้าที่เท่านั้น ซึ่งปัญหาเนี้ย CEO Founder ต่างๆ ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้ว อันดับแรกเลยแก้ไขปัญหาที่ตัวเองค่ะ ตัว CEO ตัว Founder ตัว Manager นะคะ ต้องเป็น Leader เป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้ค่ะ เพื่อให้เกิด trust ค่ะ และทีมจะทำตามคุณอย่างสุดหัวใจค่ะ เขาจะเชื่อถือคุณก่อนอันดับแรกเพราะอะไร เพราะคุณเป็นตัวอย่างให้เขาได้ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน แต่คุณไม่สามารถสอนเขาได้ คุณซื้อใจเขาไม่ได้ ธุรกิจคุณยังไงก็ไม่โต อย่าลืมค่ะ พนักงานคือตัวขับเคลื่อนธุรกิจให้เรานะคะ เราเป็นไอเดีย เราเป็น strategy เราเป็นความคิดค่ะ เราต้องสร้างกำลังพลกำลังทหารของเราให้ได้นะคะ อย่าทิ้งข้อนี้ค่ะสำคัญมากๆ ต้นกำเนิดค่ะก็คือ CEO และ Founder นั่นเองค่ะ ในส่วนที่ 2 เลยค่ะ ก็คือเราจะไล่จากบนลงล่างนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ ระดับหัวหน้า ระบบการ management การจัดการ manager วันนี้เราต้องเข้าไปดูว่าเขา treat ทีมยังไง เขาดูแล process นี้ยังไง เขาใช้อำนาจในการสั่งการ หรือเขาใช้บารมีในการควบคุมคน ถ้าเขาใช้อำนาจ ก็แน่นอนเขาไม่ได้เป็น leader ลูกน้องไม่ทำตามอยู่แล้ว เขาจะทำงานแค่ตามหน้าที่ของเขาแล้วก็กลับบ้านไป งานอาจจะออกมาเสร็จนะคะ แต่ไม่ได้มีประสิทธิภาพนะคะ วันนี้ข้อมูลเยอะๆ ข้อมูลดีๆ เราหาได้เยอะมากเลยค่ะ แต่ทีมที่บริหารงานด้วยใจ ทีมที่บริหารงานไม่ใช่แค่ข้อมูลที่ได้มาค่ะ ถ้าวันนี้ทีม management นะคะซื้อใจไม่ได้แปลว่าอะไร ย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะ คุณ treat manager คุณ treat management กลุ่มนี้ยังไง เราจะให้ความบริษัทเราค่ะจะให้ความสำคัญกับเรื่องคนมากๆ ถ้าระดับบนสอนระดับกลางไม่ได้ ระดับกลางไม่สามารถ treat ระดับล่างได้ค่ะ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเป็นตัวอย่างนะคะ ไล่เลี่ยงลงมาถึงระดับล่าง แล้วเราก็จะได้ใจคนทุกกลุ่มนะคะ สุดท้ายค่ะ เรื่องคน วันนี้เรื่อง trust ค่ะ เป็นหลักเลย มันก็จะเป็น loop วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ค่ะ อันดับแรกถ้าคุณซื้อใจทีมได้ คุณซื้อใจพนักงานได้ คุณเป็นตัวอย่างให้เขาได้ วันนี้ค่ะ ทางทีมเราเชื่อเหลือเกินว่าพนักงานนะคะ เต็มที่และลุยไปกับเราอยู่แล้ว วันนี้การที่เขาเข้ามาทำงานกับเรา วันนี้การที่เขาเข้ามาอยู่ในบริษัทเรา เขาต้องการเติบโตค่ะ เขาต้องการก้าวหน้า ไม่มีใครอยากเข้ามาทำงานไปวันๆค่ะ ธรรมชาติมนุษย์ค่ะ ต้องการขยายผล ต้องการขยายตัวเอง วันนี้ถ้าเขาขยายไม่ได้หรือเขาเกิดปัญหา คุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ step 1นะคะ ว่าบริษัทคุณเกิดอะไรขึ้น นี่คือแหล่งที่มาเรื่องคนค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องกลยุทธ์การทำการตลาดดีกว่าค่ะ อย่างที่เรานะคะได้เกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือว่าหลายๆองค์กรนะคะ ติดปัญหาการทำการตลาดแบบเดิมอยู่ การทำการตลาดแบบทำสื่อแล้วยิงโฆษณาเลยจะเป็นการตลาดระยะสั้นนะคะ เหมาะกับระยะสั้นมากๆ ไม่เหมาะกับ long term เหมาะกับแค่เดือนเดียวหรือ 2 เดือนที่เป็นแคมเปญแบบเร่งด่วนนะคะ แล้วการทำการตลาดวางกลยุทธ์แบบ long term ล่ะ เราจะต้องดูอะไร เราจะต้องดูที่ตรงไหน เราจะต้องมีมุมมองหรือวิธีคิดอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยอะค่ะ วันนี้เราต้องรู้ brand positioning ขององค์กรเราก่อนว่า เราเป็นธุรกิจประเภทไหน ลูกค้าของเราเป็นใคร goal เราคืออะไร สิ่งที่ต้องการปีนี้ทั้งปี ก้อนใหญ่จุดมุ่งหมายแล้วอะปีสุดท้ายของปีเนี้ยเราต้องการจะเห็นอะไรแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง process มันถึงจะออกมา ถ้าวันนี้วางตั้งแต่step แรกไปถึง goal อะค่ะ มันอาจจะยาก เราตั้ง goal set ใหญ่ก่อนเลยค่ะ แล้วเราค่อยแคบลงมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่บริษัท สิ่งที่องค์กรต้องรู้คือ brand positioning ของตัวเอง วันนี้ใครยังไม่ได้ทำแบรนด์แล้วเอาเงินไปลงทุนกับงบโฆษณาอย่างเดียว มันเอาแล้วนะคะ หยุดทำได้แล้วมันคือเอาเงินไปละลายแม่น้ำค่ะ มันเหมาะกับกลยุทธ์ระยะสั้น เดือน 2 เดือน 3 เดือนเป็นแคมเปญแค่นั้นค่ะ เพื่อเรียกยอดนะคะ เร่งยอดเร่ง cash flow เข้ามา ถ้าวันนี้อยากวางเกมระยะยาวเพื่อเอาชนะตลาดได้ หรือองค์กรชนะระยะยาว เราต้องรู้จัก brand positioning ของตัวเองค่ะ แบรนด์สำคัญมาก เพราะในอนาคตนะคะ คุณอาจจะยิงโฆษณางบน้อยนิดมาก เพราะแบรนด์นะคะ มันเดินต่อไปด้วยตัวของมันเองได้นะคะ Brand Positioning นะคะจะคือความแตกต่างค่ะความน่าเชื่อถือ ลูกค้าจะรู้สึกเชื่อมั่นในแบรนด์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทางองค์กรนะคะจะต้องถ่ายทอดออกไปให้ได้ ถ่ายทอดออกไปยังไงถ้าแค่ทำสื่อกับยิงโฆษณาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แบรนด์คือความรู้สึกค่ะ วันนี้ถ้าแบรนด์ของคุณไปอยู่ที่ไหนแล้วคุณพูดถึงลูกค้ารู้สึกยังไง ลูกค้าเห็นอะไรแล้วนึกถึงแบรนด์เรา นั่นเลยค่ะ แบรนด์ถือว่า success ในบางส่วนแล้วนะคะ แบรนด์คือความรู้สึกค่ะ ไม่ใช่โลโก้ ไม่ใช่สี ไม่ใช่ฟอนต์นะคะ แต่คือความรู้สึกอันนี้คือ key เลยค่ะ อันดับที่2นะคะ พอเรารู้เรื่อง brand positioning เราแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องมารู้แล้วว่าลูกค้าของเราเป็นใคร แคมเปญที่เราวางเนี่ยค่ะต่อเนื่อง 1 ปีลูกค้าของเราเป็นใคร เขามีพฤติกรรมแบบไหน เขาสนใจในเรื่องอะไร เราจะทำข้อมูล STP analysis ออกมานะคะว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเป็นอะไร เขาอยากเห็นอะไร เขาอยากได้อะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการที่เราจะวางกลยุทธ์ไปล่วงหน้า เราจะต้องมี Data ซึ่งเป็น asset ขององค์กรของเราอยู่แล้วอะค่ะ เอามาช่วย summary ข้อมูลด้วยนะคะ เอา Data เก่าที่มีแล้วก็เอา strategy ที่เราหาในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นตามเทรนด์ต่างๆ หรือเป็นข้อมูล real time เป็น focus group ต่างๆอะค่ะ เอาข้อมูลพวกนี้มาผสมกันนะคะทำให้เรา squeeze ข้อมูลออกมาให้ได้แคบที่สุด อันนี้ค่ะเขาจะเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่เราจะต้องนำมาต่อยอด เพื่อใช้วางไปกับกลยุทธ์แคมเปญนะคะ เพื่อหาลูกค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายเราได้มากที่สุด การที่เรารู้จักลูกค้าวันนี้ค่ะ เราต้องรู้จักให้ลึกซึ้งมากพอนะคะ บางทีค่ะบางธุรกิจเราจะต้องออกไปคุยกับลูกค้าด้วยก็มีเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ deep ที่สุดเพื่อนำมาใช้ปรับกลยุทธ์ และเราจะได้รู้ข้อมูลของลูกค้าทุกอย่างในทุกมิตินะคะ เพื่อมาปรับใช้ในองค์กรเรา เราไม่สามารถบอกได้แค่ว่าลูกค้าเราเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่ ผู้ชายอายุเท่าไหร่สนใจอะไรแค่นั้นนะคะ มันไม่พอยิ่งเรารู้ลึกเท่าไหร่ในยุคนี้ยิ่งดีนะคะ และอีกอย่างค่ะ บางทีนะคะ อย่าหลงเชื่อ AI อย่างเดียว AI ไม่ได้ช่วยเราทุกอย่างนะคะ ออฟไลน์เราก็ต้องทำเองนะคะนำมาประยุกต์นำมาผสมผสานกันค่ะ เรื่องนี้ก็สำคัญค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะ storytelling การเล่าเรื่องแบรนด์นะคะ เล่าเรื่องรายละเอียดต่างๆสำคัญมากๆ สิ่งพวกนี้ค่ะสำคัญกว่าการยิงโฆษณาซะอีก ถ้าคุณไม่มีข้อมูลพวกนี้ค่ะ การที่คุณคิดปุ๊บทำปั๊บยิงโฆษณาปุ๊บอะค่ะ ไม่ตอบโจทย์นะคะ อันนี้ถือว่าบริษัทไหนทำองค์กรไหนทำให้รีบหยุดทันที สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการวางกลยุทธ์ระยะยาวเพื่อเอาชนะตลาดนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของยอดขาย ยอดขายก็ย้อนกลับมาที่คน เซลล์ก็สำคัญใช่ไหมคะ เราวางแผนออกเป็น2ส่วนค่ะ ในส่วนขององค์กรส่วน ส่วนแรกของคนส่วนที่ 2 ของ strategic ใช่ไหมคะ วิธีคิดกลยุทธ์ คนสื่อสารและคนดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าวันนี้ค่ะเราจะสื่อสารทางองค์กรดีแค่ไหนใช้ paper ต่างๆไวนิลต่างๆ ลงทุนออฟไลน์ในแบบต่างๆ เยอะมาก แต่เราไม่มีคนที่เป็น communication ที่ดีในการสื่อสารกับลูกค้า อันนี้ค่ะก็ถือว่าองค์กรนะคะขาดตำแหน่งนี้ไม่ได้ละกันเซลล์เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ เพราะเซลล์อะค่ะเป็นคนที่โน้มน้าวได้ เป็นคนที่ใช้ศาสตร์ NLP ได้ในส่วนของการดูแลลูกค้าและดึงยอดขายดึง cash flow เข้ามาในบริษัทค่ะ ส่วนยอดขายเราจะต้องดูอะไรบ้าง แล้วเราจะต้อง treat sales ยังไงบ้าง ในการดูแลเซลล์อะค่ะ ก็จะมีหลายแบบ 1 ข้อมูล strategy ใช่ไหมคะ ที่เซลล์จะต้องรู้อะไรบ้าง แยก 2 ประเด็นเลยนะคะ ประเด็นที่ 2 การ treat sales อะค่ะ ให้ได้ยอดขายอะเราต้องรู้จัก mindset เขานะ เราจะต้อง treat mindset เขา เพราะการตลาดในยุคนี้ค่ะ การที่คุณจะหา cash flow เข้าบริษัท 1 founder ต้องช่วยหาอยู่แล้ว 2 CEO ต้องช่วยหาอยู่แล้ว 3 เซลล์ต้องช่วยหาอยู่แล้ว เซลล์หามากกว่า CEO กับ founder ถือว่าเริ่มแปลกนะคะ แต่ก็นั่นแหละจะมากจะน้อยกว่าก็ไม่เป็นไร เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของนักขายที่ดีและมีกลยุทธ์นะคะ เซลล์ที่ดีต้องโน้มน้าวเก่งค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะต้อง treat sales มากกว่า strategy และ logic คืออะไร คือเรื่องของ mindset ค่ะ คือเรื่องของปัญญา เพราะยุคนี้ถ้าเราจะไปขายของอย่างเดียว เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่คุณจะได้ลูกค้า สิ่งที่เซลล์จะต้องทำก็คือเข้าไปช่วยเหลือลูกค้า แม้วันที่ลูกค้าไม่ซื้อ หรือแม้วันที่ลูกค้าต้องการปรึกษาอย่างเดียวแต่ไม่ซื้อ แต่ให้จำไว้เลยค่ะว่าการ treat sales ให้เป็นเซลล์ที่มี performance ระดับนี้ค่ะ ลูกค้ายังไงก็กลับมา ลูกค้ายังไงก็บอกต่อ การ treat sales เรื่องปัญญาค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ความเข้าใจปัญหาของลูกค้า ความคุ้มค่าค่ะ เซลล์ต้องมอบให้ลูกค้า ความร่วมมือความเร็วนะคะ ความมั่นใจ การต่อเนื่อง การดูแลนะคะ รวมไปถึงเรื่องบุคลิกภาพของเซลล์ค่ะ อันนี้เราจะต้องดูแลทั้งหมดนะคะ และนี่คือหน้าที่ขององค์กรค่ะ ที่จะต้องวาง strategy ให้ดี แล้วก็ดูแลทีมพนักงานให้ดี มันจะสื่อสารกันเป็นกลมๆนะคะ การ communicate ต่างๆ ต้องวางแผนรบตั้งแต่ระบบราก เริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ CEO และ Founder ค่ะ ถ้าวันนี้ทีมระดับล่างมีปัญหาให้ย้อนขึ้นมาดูระดับบน ถ้าระดับบนทำเต็มที่แล้ว แล้วเรื่องนี้ค่ะ เราไม่ต้องถามกันแล้ว ใครไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไป ให้เขาไปใช้ชีวิตตามที่เขาถนัด แต่ถ้าคนที่ใช่และเอา แล้วถ้าคุณเห็นแววนะคะ CEO กับ Founder นะคะ Action ทัน ในวันนี้นะคะจะมี checklist ให้นะคะเอาให้ธุรกิจหรือองค์กรนะคะไป checklist ก่อนนะคะก่อนที่จะปล่อยแคมเปญหรือปล่อยการตลาดหรือทำอะไรออกไปนะคะตัวแรกเลยค่ะเราจะต้องมี keyword 4 keyword นี้ค่ะ 1 วันนี้เราต้องเข้าใจจิตวิทยาผู้บริโภคนะคะคำนี้เป็นคำกว้างนะคะต้องไปหาข้อมูลแล้วไปดูดีๆจากที่เราบอกหรือที่เราสอนในคลิปอื่นๆนะคะจิตวิทยาผู้บริโภคค่ะวันนี้เขาสนใจเรื่องอะไรบ้างเทรนด์พฤติกรรมสิ่งที่เขาสนใจสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาแสวงหาสิ่งที่เขาค้นหามันมีอะไรเรื่องนี้ค่ะค่อนข้าง deep นะคะเยอะมากๆตัวนี้เป็นหัวข้อใหญ่ต้องไปหาตัวย่อยกันให้เยอะให้เหมาะสมกับธุรกิจคุณนะคะ ตัวที่2ค่ะการใช้ข้อมูลในการทำการตลาดนะคะอันนี้ก็ต้องมาดูจุดประสงค์ก่อนว่า goal ใหญ่ที่เราจะเป็นที่เราจะไปคืออะไรมันมีวิธีการไหนบ้างมันมี channel ไหนบ้างเราจะต้องทำแบบไหนบ้างหรือเราจะต้องวางกำลังคนแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ 3. การเจาะ framework ค่ะการเจาะ framework ถือเป็นเรื่องสำคัญเราจะต้องรู้จัก framework ที่เยอะและมีประสิทธิภาพและมีรายละเอียดที่มากพออย่างบริษัทเราอะค่ะที่แจ้งไปเราจะใช้ framework ของ Harvard Business School เลยเพราะว่า Harvard นะคะจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือจะลึกและแน่นในเรื่อง business จะมี detail นะคะจะค้นหาค่อนข้างหลายมิติของข้อมูลนะคะ ตัวที่ 4 ค่ะ กลยุทธ์ก่อนการยิงโฆษณา วันนี้การทำการตลาดแบบฉาบฉวยยิงคิดเลยยิงโฆษณาเลยอาจจะไม่ work และอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไป วันนี้เราจะต้องย้อนไปดูตั้งแต่ research เลยค่ะ เราจะเอาข้อมูลตั้งแต่ research ตั้งแต่ Data ค่ะ เพราะมันคือ asset ของเราอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เราเอาข้อมูลพวกนี้มาวางแผนก่อนยิงโฆษณากันนะคะ อย่าลืมว่าทุกการยิงโฆษณาค่ะมีค่าใช้จ่ายเราต้องประเมินข้อมูลออกมาเพื่อได้ผลลัพธ์ที่สูงสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจองค์กรหรือการดูแลลูกค้าก็ตามนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพระยะยาวค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งอะค่ะ เราไม่สามารถทำงานกันเองแล้วเพื่อให้องค์กรขยายใหญ่ได้ วันนี้ทั้งบริษัท หัวหน้าเอง ตัวลูกน้องเอง ตัว CEO ตัว Founder เองอะค่ะ ต้องรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อขยายองค์กรขยายธุรกิจของเราให้เติบโตไปได้เรื่อยๆ แบบนี้ถึงจะมั่นคงนะคะ ทุกส่วนทุกคนทุกตำแหน่งทุกหน้าที่หรือทุกวิธีคิดนะคะในองค์กรนะคะสำคัญมากๆ วันนี้เราจะต้องทำให้ทุกคนเห็นภาพและเดินไปในทิศทาง เดียวกันทั้งหมดเพื่อเป้าหมายใหญ่ของพวกเราทุกคนนะคะ หน้าที่ของ Founder และ CEO คือลากบริษัทนะคะ หน้าที่ของหัวหน้าค่ะ คืออยู่ตรงกลางเป็นแซนด์วิชมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนั่นแหละ แต่มันคือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบเนี่ย เพราะมันคือสิ่งที่เราเก่งและถนัดที่สุดใช่ไหมคะ เข้าใจตัว CEO เข้าใจตัวของ Founder ค่ะ แล้วปลุกพลังทีมเป็น leadership ที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อพาทุกคนไปพร้อมๆกันอย่าง smooth และง่ายที่สุดนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีปัญหาและมันอาจจะสะดุดบ้างไม่เป็นไรค่ะ พวกเราค่ะพยายามสร้างทีมค่ะเป็น empower ทั้งองค์กรนะคะ แล้วบริษัทนะคะจะเติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์เทคนิคละกัน เอามาแชร์ประสบการณ์นี้ให้ไปใช้กัน บริษัทเราอะค่ะให้คุณค่าและให้ความสำคัญเรื่องคนเรื่องพนักงานมากๆ รวมไปถึงพนักงานที่มีวิธีคิดที่ถูกต้องด้วยค่ะ วันนี้ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนะคะ ให้โฟกัสที่ตัวเอง ถ้าเราขยายผลได้เราเป็นผลลัพธ์ได้ แล้วจะมีคนวิ่งเข้าหาเราเอง วันนี้นะคะใช้อำนาจบริหารไม่ได้ต้องใช้บารมีบริหารทีมเท่านั้น เพื่อ growth ระยะยาวนะคะ เพื่อการสร้างองค์กรอย่างยั่งยืน ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ